เจ็บก็ติ๊กยังไม่มาเลยนะพี่
เขียนข้อมูลที่รู้ก่อน ก็คือมีของบิดากับบุตรใช่ไหม ก็คือพ่อ แล้วก็บุตรก็คือลูก มีหกปีที่แล้วก็คืออดีต กับปัจจุบันแค่นั้นใช่ไหม ไม่มีอนาคตใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
<coughs> ปัจจุบัน บิดาอายุห้าสิบสี่ปีอ่านี่เรารู้แล้วห้าสิบสี่เขียนไปเลย
ห้าสิบสี่
เล็กๆนะเผื่อต้องใช้ช่องเดียวกัน เมื่อหกปีที่แล้ว ตัดตรงนี้นะ ตัด เมื่อหกปีที่แล้วเราดูที่ไหน
อดีต
อดีต บุตรมีอายุเป็นห้าเท่าของอายุบิดา บุตร บุตร ก็คือลูกใช่ไหม
ใช่
มีอายุเป็น
ห้าครับ
ห้าส่วนสิบสองของ เออ พี่อ่านผิด ห้าส่วนสิบสองของอะไร
อายุบิดา
ของอายุบิดา
เออมันหมายความว่าไงพี่อาร์มห้าส่วนสิบสองของอายุบิดา
ห้าส่วนสิบสองก็คือห้าสิบสองของของของคือคูณนะจำไว้นะ อายุของบิดา เอ้า นี่ไง ไม่ต้องไปหาให้ยากละ เรารู้ปัจจุบันคือห้าสิบสี่ เรารู้ว่าย้อนกลับไปอดีต ลบไปกี่ปี
หกปีหก
หกปี เพราะฉะนั้นอายุพ่อตอนอดีตเหลือกี่ปี
สี่สิบแปด
ลบได้เลยเหรอ
สี่สิบแปด ลบได้เลย เพราะว่าเรารู้แล้วว่า
อ๋อเรารู้อายุพ่อปัจจุบัน
ได้ ห้าสิบสี่ลบหกอ่ะ ได้เท่าไหร่
สี่สิบแปด
สี่สิบแปด ตอนนี้เมื่อหกปีที่แล้วเนี่ย เรากำลังทำช่องอดีตอยู่ใช่ไหม อดีตเขียนไว้นะ ค่าที่ได้จะเป็นค่าอดีตนะ จำไว้นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นค่าลูกเนี่ย ลูกนี่คือลูกในอดีตใช่ไหม
ค่ะ
ยังไม่ใช่คำตอบนะ เพราะฉะนั้น ลูกเท่ากับห้าส่วนสิบสองของอายุบิดาก็คือของพ่อใช่ไหม
ใช่
เอาเรารู้แล้วนี่ว่าพ่อคือเท่าไหร่อ่ะ
คูณ อ๋อ
สี่สิบแปด
ห้าสิบสี่
เอาใช้ใช้ค่าไหน
อ๋อสี่
อย่าลืมใช้ค่าไหน
ในอดีต
ใช้ค่าอดีตนะ
ใช้อดีตเหรอ
เออ เพราะว่าเราดูดูดูเราวงไว้เลยเนี่ย เราทำในอดีตอยู่
สี่สิบแปดอ๋อทำอดีตสี่สิบแปด
สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สี่ สี่สิบแปดเพราะฉะนั้นลูกอายุเท่าไหร่
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ในอดีต
ยี่สิบถามว่าค่าลูกเนี่ยคือลูกในอดีตนะโจทย์ถามอะไร
ปัจจุบัน
ปัจจุบันก็คือเอ้า บวกเพิ่มไปเท่าไหร่อ่ะ หก ก็คือยี่สิบบวกหกตอบยี่สิบหกจบ
ยี่สิบหก หก
เอ้ยอย่างเงี้ยง่ายเลยล่ะ
ให้ทายว่าของมอะไร
มันคงไม่ใจดีกับเราขนาดเนี้ย
โจทย์มสอง
เหี้ย